ครับ
แนะนำตัวกันหน่อย
ผมชื่อซุปเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพาเลสซิ่งครับ
อ่ะวันนี้เจอกับเพชรใหม่นะแม่สดกับเก๋านะวันนี้ร้อยแต่เราเราได้ร้อยสิบสามเขาได้ร้อยสิบเอ็ดต่อสองปอนด์นะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
มีผลนะเราเมื่อเช้าถ่ายรูปนี่ยาวกว่าแน่นอน เราสูงเท่าไหร่
<laughs> สูงร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเจ็ดครึ่งครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้สิบหกครับ
เรามวยเข่าหรือมวยฝีมือ
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือนะเห็นพี่เขาไหมเขาเป็นมวยยังไง
ก็เตะสไตล์เตะขาครับ
สไตล์ เตะขาต่อยหมัดอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ครับ
เราล่าสุดเราไปแพ้ไปที่ดอนเมืองไหมวันนั้น
ใช่ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
วันนั้นร้อยสิบสองครับ
เวทที่ดีที่สุดของเราคือร้อยสิบสองร้อยสิบสาม
ร้อยสิบสามครับ
ร้อยสิบสามนะและก่อนหน้านั้นสองไฟต์เป็นไงชนะมาตลอดนี่
ใช่
เพิ่งพ่ายไป วันนั้นเจอแข็ง
ครับ
วันนี้ก็เจอแข็งแต่คิดว่าเอาอะไรไปสู้กับวันนี้ร่างกาย
วันนี้ก็จะไปแก้เกมกันบนเวทีครับ
ร่างกายแล้วก็ความใหญ่นะน่าจะเอาอยู่นะอ่ะเราซ้อมอยู่กับ
ใช่ครับ อ่ะซ้อมอยู่ที่ศักดิ์สิทธิ์โชติครับ
พี่ด้วงนะอ่ะฝากไปขับเชียร์ในคนจังหวัดกรุงเทพเนี่ย
ครับผม คนกรุงเทพครับ
ฝากไปขับเชียร์เลย
ขอขอส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ผมด้วยนะครับผมครับ
โอเคโชคดีครับผม
ดีครับ
เพชรใหม่นะชื่อเก่ามันชื่ออะไร
ครับ หินลาดเล็กครับ
เออเฮ้อคุ้นคุ้นวันนี้พิกัดอะไรต่อให้เขาสองปอนด์เลยนะ
ครับ
ร้อยสิบเอ็ดกับร้อยสิบสามเรามาร้อยเท่าไหร่เมื่อเช้า
ร้อยสิบเอ็ดจุดหกครับ
เกินไปจุดหกนะเราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ครับ หยกขาวแสนชัยยิมครับ
ยกขาวนี่พูดง่ายๆนักมวยเพียบเลยนะผู้ปั้มผู้ซ้อมไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับ ครับ
เราเป็นมวยประเภทยังไงฝีมือหรือว่า
มวยฝีมือครับ
ฝีมือนะ
ครับ
ได้เห็นแม่ซุปเปอร์แชมป์เนี่ยเป็นไงมวยไง
มวยหมัดมวยไฟเตอร์ครับ
เขาสูงมานะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่อะ
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบสี่ครับ
อ่าปีนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดครับ
ชกมวยมานี่ร้อยกว่าครั้งได้ไหม
ครับ
มีเกือบเกือบสองร้อยมาถึงไหม
ครับ
ได้นะ
ครับ
โอ้โหเราเราเอาอะไรไปสู้กับซุปเปอร์แชมป์วันนี้
เอาจังหวะครับ
จังหวะนะ
ครับ
คือร่างกายเราสดเขาเขาร่างกายดีเราเราเราดีไหมร่างกาย
ก็สู้ๆได้อยู่ครับ
ได้สบายสบายนะ
ครับ
ไฟผลงานล่าสุดเป็นไงชกไว้ที่ไหน
ที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงผลงาน
ชนะน็อกครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่ร้อย
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองของเราเนี่ยนะแล้วก่อนหน้านั้นอีกสองไฟเป็นไงบ้างผลงาน
ครับ ก็อีกอีกไฟต์หนึ่งก็ต่อยที่นี่ครับ
จาก ต่อที่นี่แพ้ชนะ
ครับ ชนะน็อกครับ
เอาละกลับมารอบนี้กี่ไฟละ
สองไฟต์ครับ
สองไฟนะอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
ครับ บุรีรัมย์ครับ
ฝากแฟนคลับบุรีรัมย์หน่อยเชียร์กันหน่อยวันนี้เอา
ฝากชาวบุรีรัมย์ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะครับ
เต็มที่นะ
เต็มที่ครับผม
เอาละขอโชคดีน้องชายผม
ครับขอบคุณครับ